แก้วใบใหญ่ทำอะไรวันนี้
Secret Secret
มา unbox CryBaby คอลเลคชันใหม่กันจ้า
คอลเลกชัน Sad Club นะคะ
ต้องเล่าก่อนว่าน้องวางขายวันนี้วันแรกนะคะทุกคนเมื่อวานเรากดคิวซื้อได้ที่ป๊อปมาจ้า วันนี้เราไปซื้อมารอบ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะคะ ได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวดูเลยจ้า อย่างแรกก็คืออันนี้เลยจ้า art toy กล่องสุ่ม แล้วก็สิ่งที่อยากได้มากก็คือ น้องหมอนจ้า ใหญ่มาก น่ารักสุดๆ แต่จริงๆคือเราอะอยากได้น้องผมดำ แต่ตอนเราไปซื้อมันหมดแล้วอะเศร้าเหลือแต่อันนี้นะคะ ก็เลยเอาอันนี้มา น่ารักมาก แต่จริงๆอยากได้ผมดำด้วยอะแล้วก็มีอย่างหนึ่งที่ยกบอกมา ซึ่งใหญ่มาก นั่นก็คือทาดา น้องดอกไม้นะคะทุกคน ใหญ่มาก ซึ่งอันนี้อ่ะ ก็จะมีทั้งหมดในกล่องตามสีครบก็คือจะเป็นหกสีตามนี้นะคะ แต่ว่ามี secret อยู่หนึ่งสีก็คือสีแดงค่ะทุกคน ไม่รู้ว่าจะได้ไหม เดี๋ยวมารอดู เดี๋ยวนี้แกะทีหลัง เราก็มีอันนี้จ้า เป็นน้อง spinner นะคะทุกคน ซึ่ง spinner นี้ก็เป็นแบบสุ่มเหมือนกัน แต่ว่าเราไม่ได้ซื้อยกบล็อกมา เราซื้อมาแค่หนึ่งกล่องนะคะแปดบวกหนึ่ง secret เหมือนกัน secret จะเป็นสี่เหลี่ยม อันนี้คือลองซื้อมาหนึ่งอัน เอามาหมุนเล่น มาดูว่าจะได้อันไหนอะจ๊ะ มาแกะกันเลยจ้า ว้าวว้าวว้าวอ๋อ น้องอยู่ในนี้อีกทีนึง ทาดา ได้น้องผมทองมาจ้า ว้าวเนี่ยน้องก็คืออันนี้
อุ้ยทุกคนดูสิ ตรงนี้มีน้องอันนี้ด้วยอะตรงหมุนๆข้างนอกเนี่ย
น่ารักอะ detail สุดๆเนี่ย
น้องผมทองเล่นปลาทองอยู่นี้ น่ารักหนึ่งอัน เย่
น่ารักจังเลย แล้วก็ถึงเวลาของ art toy เราแล้วค่ะทาดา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 ตื่นเต้น บอกเลยว่าอันนี้น่ารักมาก เพราะว่าเป็นกล่อง เป็นบ้าน เป็นห้องต่างๆ ว้าว ฉันตื่นเต้น โอ้นางเปิดหน้าต่างเงี้ยนี่จ้า ว้าว secret จะมาไหม
ขอเรียก ขอเรียก secret หยิบ หยิบยากจังอันเนี้ยทำไมอะ
เริ่มเลยกล่องแรก ให้ดูอีกทีหนึ่ง ทั้งหมด แปด แบบ และแบบที่ เก้า คือ secret นะคะ ซึ่ง secret เนี่ยจะเป็นโทรทัศน์ จะมีแบบโทรทัศน์แล้วน้องจะนั่งอยู่ในโทรทัศน์ได้ secret คืออันนั้นนะคะ เรามาดูกันว่าเราจะได้ไหม secret secret ซ้อมซ้อมดีใจ กล่องแรกเริ่มเลย
อ๋อมันเป็นกล่องแบบนี้เลยแก ไม่ดูการ์ดนะ เปิดกล่องเลย ทาดา อันนี้เปิดมาหน้าตาเป็นแบบนี้ อุ้ยมันเป็นกล่องน่ารักอะแก อันนี้ เป็น น้องทานตะวัน อุ้ยน่ารักมากอุ้ยน่ารักอะ มันเป็นกล่องเลยทุกคน ก็คือเนี่ยนี่มันแบบไม่หลุดนะ อันนี้คือมันแบบยึดมาแล้ว แล้วก็ตัวน้องจะอยู่ในถุง แล้วก็แยกซองมา นี่ก็จะเป็นทานตะวันกระถาง แล้วก็ต้นไม้ เราสามารถเอาไปแบบใส่ในนี้ได้ เป็น ก็คือเป็น display เดี๋ยวค่อยเอามาใส่ให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่ง อันนี้คือกล่องแรกที่ได้เป็นน้องทานตะวันจ้า มาเลยกล่องที่สองต่อเนื่อง แล้วเราก็ดึงกล่องออกมาเลย ดึงกล่องออกมาเลยนะจ๊ะ โอ้แล้วก็ แล้วก็ Secret Secret ทีวี ทีวี Secret ทีวี ขอดูการ์ดเลย Secret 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 จริงๆเฮ้ย secret แรกในชีวิต โอ้ยมึง secret โอ้ดีใจอ่ะโอ้โห โอ้โอ้ secret โอ้ยดีใจ น้องคายรักเรากล่องที่สองก็จะ secret เลย ดีใจ แกะเลยแกะโชว์เลยโอ้น่ารักเนี่ยทีวีอ่ะเป็นทีวีอันนี้คือบ้านน้องบ้านน้อง secret เป็นแบบนี้สีเหลืองน่ารักมาก อ้าว เนี่ยเป็นโซฟามีเครื่องดื่มมีขนม เฮ้ยน้องเป็นตัวนี้ น้องคลายไม่โฟกัส น้องคลายน้องคลายน้ำตาไหลพราก นั่งในทีวีแบบนี้ อ่ามันก็จะกึบลงไปได้อ่ะโอเคนี่น้องอยู่ในทีวี น้องร้องไห้อยู่ในทีวี <laughs> Secret ดีใจอ่ะ
ทุกคนแล้วจะบอกว่านี่ข้างๆน้องมันมีที่อย่างนี้นะคะ ก็คือเป็น feel ว่าเลื่อนออกมาได้ ติดทีวีนิดนึง นี่เลื่อนออกมาอย่างเงี้ยก็ได้เอาว้าว้าว้าเก็บน้องเข้าไปอย่างเงี้ย ว้าวน่ารักมากทุกคน
Secret จ้ะมาในกล่องที่สองไม่อยากแกะกล่องอื่นต่อแล้วแต่ว่าเออแกะเพราะว่าพอเราได้ secret นะทุกคนมันก็จะมีหนึ่งอันที่เราไม่ได้ทุกทุกคนออกไหมในกล่องใหญ่จะมีแปดกล่องเล็กถูกปะทีเนี้ยแปดกล่องเล็กเนี่ยถ้าตามสูตรปกติมันก็ต้องได้ครบหกเจ็ดแปดแต่ตอนนี้เราได้อันนี้มาแล้ว secret แปลว่าในนี้ต้องมีอันหนึ่งที่เราไม่ได้จ้ะ อ่ะอันนี้คือที่เราได้ไปแล้วต้องมาลุ้นว่าจะมีอันไหนที่ไม่ได้จ้ะอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวอันที่ไม่ได้เดี๋ยวไปหาซื้อเอาแต่ว่ามาลุ้นกันก่อนว่าจะไม่ได้อันไหนจ้างั้นเดี๋ยวจะแกะไปแบบไวๆแบบให้ดูการ์ดไปเลย อันนี้แต่อันนี้หมายเลขหนึ่งทาราแกะให้ดูเลยแล้วกันมันน่ารักอยากดูด้วยอุ้ยสีสวยมากน่ารักเป็นแบบนั่งเป่าพัดลมกินแตงโม แล้วก็ตัวน้องคายจะแบบนี้อุ้ยน่ารักมากอุ้ยอันนี้คือแบบไทยแลนด์มากอะกินแตงโมเป่าพัดลม น่ารัก
กล่องที่สี่จ้านี่สีอะไร สีฟ้า อันนี้คือเบอร์หกจ้า
นี่คือเป็น feel โอ้ยนอนแบบนอนข้างกองขยะใน feel กลางคืน feel ไรอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวน้องนอน น้องนอนล้มอยู่ตรงนี้
เฮ้ยน่ารักกล่องที่ห้าจ้า สีเขียว ทาร่าอุ้ยอันนี้แบบน้องห่อมัมมี่มาด้วยอะน้องม้วนมาหลายชั้นมาก ว้ายเพราะว่าน้อง มีอ่างอยู่ น่ารักมากแล้วในอ่างมีปลาด้วยอะ ดูดิโคตรน่ารักนี่อ๋อมันมีรู อันนี้มีรูให้เสียบอันนี้ลงไปด้วย กึ๊บ ฮ่า น่ารักมากเรียนชักดื่มมาได้เหมือนกันเนี่ยน่ารัก ว้าว น่ารักมากแก ไปต่อกล่องที่หกจ้า น้องคือสีครีม น้องเบอร์แปดเป็นอย่างนี้ ห้องนั่งเล่น สุดน่ารักกระปุกกระปิก นี่คือเป็นบรรยากาศของห้องน้องเบอร์แปด แล้วก็จะมีน้องคลายอันนี้ด้วย กล่องที่เจ็ดจ้า อุ้ยสีขาว เบอร์สองเป็นห้องน้ำจ้า นี่ ก็เป็นกองทิชชู่ต่างๆ ไดเอยน่ารักมากอะ แล้วก็เป็นแบบน้อง นอนสลบอยู่ในห้องน้ำเฮ้ยน่ารักว่ะ เฮ้ยน่ารักมาก กล่องสุดท้ายแล้วจ้า ตอนนี้กล่องที่เรายังไม่ได้นะคะ คือสี่กับห้าก็แปลว่าจะมีแบบหนึ่งที่เราจะไม่ได้ทุกคน มาทายกันว่าเราจะได้เบอร์ไหนสี่หรือห้าติ๊กตอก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  กล่องสี่จะเป็นสีฟ้ากล่องห้าจะเป็นสีชมพู อยากได้ห้าแล้วกันเพราะว่า sleepless นอนเหมาะกับคนชอบนอนอะชมพูจะมาไหมชมพูจะมาไหม ชมพูจะหนึ่งสองสามชมพูจริงๆ ชมพูจริงๆน้องนั่งอยู่บนเตียงน่ารักมาก
หลังจากแกะหมดแล้วนะคะ ก็ขอประกอบโชว์ทุกคนหน่อยจ้าสรุปว่าเราไม่ได้น้องเบอร์สี่นะคะ ทุกคนที่เป็นอยู่บนโซฟานะ
และนี่คือทั้งหมดที่เราได้นะคะทุกคนแปดกล่องน่ารักมาก และนี่ก็คือน้อง secret ของเราจ้า น่ารักสุดๆไปเลยแกดูดิทำมาอยู่ด้วยกันคือน่ารักมากข้อนี้น่ารักมากนะทุกคน ขออนุญาตอวดค่ะ น่ารักมากค่ะ